ทุกคน มื้อนี้มาพ้อก้อยอีกแล้วจ้า มื้อนี้พามาย่างเล่นอีกแล้วจ้า จ้า ไปแล้วฝรั่งน้อย มื้อนี้พามาย่างเล่นนะจ้า พามาย่างเล่นไอ้ชมธรรมชาติสวยๆ เหมือนเก่า คือเก่าจ้า ย่างเล่นนำกันนะจ้า นั่นมีเป็นรางรถไฟนะจ้า ย่างเล่นด้วยกัน มื้อนี้เดนมาร์กอากาศดีจ้ะ แดดออกประมาณ 16-17 องศาเนาะตอนนี้ ฝรั่งน้อยบ่ใส่เสื้อยาก บ่ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว น้ำไหล ทางนี้อาจจะมืดๆ แน่ ย้อนแสงนะจ๊ะ พ่อลูกเขา จอดรถไว้ข้างบนนั่นเนาะ พากันย่างเล่นจ้ะ โอ้ย ข้างหน้ามีหงส์พร้อมจ้ะ เขาเอาไอ้ขนมปังมาให้หงส์เนาะ น้ำ ห่อข้าวมานำจ้ะ ปิกนิกน้อยๆ Du bare gå den vej, skat. Nej. แบบง่ายๆ มาเนาะ ขนมปังกับแฮม พวกแฮมต่างๆ เนาะจ้ะ กินง่ายๆ
Jeg låner lige smøre.
Kan du selv smøre?
Ja.
เอาขนมปังจ้ะ ผึ้งก็มา กันแล้วจ้ะทุกคน ก็สิพาย่างเลาะเบิ่ง เห็นดอกไม้จ้ะ พุ้นหงส์อยู่นู้น ดอกไม้สีเหลืองๆ ต้นมันคล้ายๆ ต้นอันใบบัวบกบ้านเฮาเลยจ้ะ สีเหลืองเด้ แต่ว่าในรูปมันเหลืองบ่ ออกขาวๆ เนาะ ฝั่งทางนี้ เย้ๆ นี่ อันนี้เห็นสีเหลืองจ้ะ บางหันมันออกขาวๆ เนาะ แสงหลายๆ เต็มพื้นแล้วจ้ะ เต็มเป็นพื้นหญ้าเนาะ ย่างเล่นไปนำกันจ้ะ จ้ะ Kom, Nikolaj. ไอ้ต้นกระเทียมป่าจ้ะทุกคน ต้นกระเทียมป่าที่เพิ่นกิน เพิ่นก็จะมาเก็บเอาเนาะจ้ะ ต้นงามๆ หัวก็อ่อนๆ เลย ต้นกระเทียมป่า มีกลิ่นคือกระเทียมเลยจ้ะ กลิ่นเหมือนกระเทียมเลย ตรงนั้น พุ้น ตรงนั้นแม่นหมดเลยจ้ะ อันเขียวๆ อะ กำลังออกดอกจ้ะทุกคน นี่กำลังออกดอก ต้นน้อยๆ ก็ออกดอกหลายเลย นู่นๆๆๆ นี่ดอกมันจ้ะทุกคน กำลังออกดอก เป็นนั่นมึนเลย เป็นนั่นกังหันน้ำแล้วจ้ะทุกคน กังหันน้ำของสมัยเก่าเนาะ มีดอกนี่สวยๆ นู่น เห็นไหม ว้าว เขาแม่นก้อยจำ คันจำบ่ผิด ก้อยเคยได้ยินเพิ่นเอิ้นว่าเป็นดอกบัวตองเนาะจ้ะ ดอกบัวตองป่าหรือว่าอิหยังสักอย่างนี่แหละเนาะ ย่างเล่นตรงนี้เป็น ตรงนี้ตึกที่เห็นนี่คือเป็นร้านอาหารนะจ๊ะ ร้านอาหาร เขาเปิดให้บริการอยู่ เพราะว่าเห็นมีคนอยู่ แต่ว่าพวกก้อยห่อข้าวมากินเองจ้ะ ประหยัด <laughs> ประหยัด เสียงรถไฟมาจ้ะ ไปละจ้ะ Jakob, rolig, gå ned. Ja. คนน้อยขี้ดื้อ Det står faktisk.
Jeg ved godt, jeg tabte den der holder til den sæbe bare, så jeg savner.
Vi kan vælge at gå den her vej op. Den vej op til bilen.
จ้าทุกคน ไอ้มีหงส์ หงส์เขานอนกกไข่อยู่หั่นเนาะ ซูมให้เบิ่งจ้ะ นั่น นอนกกไข่ ส่วนตัวผู้ ตัวผู้เขาอยู่ตรงไหน จ้ะ ตัวผู้เขาเล่นน้ำอยู่ รถไฟมาอีกแล้ว เล่นน้ำสบายใจเลย ย่างเล่นฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงนกก็เพลินดีนะจ๊ะ แต่ว่าเสียงน้ำก็อาจจะแรงไปแน่ <laughs> เพราะน้ำไหลแรง หงส์ตัวแม่เขานอนกกไข่ โอ้ ฝนลงเม็ดจ้าทุกคน ฝนลงเม็ด จ้าทุกคน นั่นก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว พวกก้อยก็จะไปหารถแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย